สวัสดีครับ ทุกท่านตอนนี้อยู่กับคลิป How to play เกม KETUPAT RENDANG นะครับ เกมเป็นเกมที่เราจะมาทำการปรุงอาหารในเทศกาลสำคัญของทางประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ โดยวิธีการเล่นนั้นค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เริ่มต้นจาก การนำ การ์ดออกตามจำนวนผู้เล่นก่อนว่าเล่นกี่คนเอาออกกี่ใบ แต่ถ้าเกิดเล่นครบทุกคนเลยเนี่ยก็ไม่ต้องเอาเอาอะไรออกเลยนะครับ และให้การ์ด set up อันนี้เป็นการ์ดเริ่มต้นณกลางโต๊ะนั่นเอง กลางโต๊ะซะด้วย เสร็จแล้วเราจะทำการหยิบการ์ดเป้าหมายคนละใบก็คือจะเป็นการ์ดหน้าตาแบบนี้ ข้างหลังก็จะมีบอกอยู่ว่าเป้าอาหารหลักที่เราอยากจะทำในเทศกาลนี้คืออะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดณจบเกมเราสามารถปรุงอาหารตามการ์ดเป้าหมายได้สำเร็จจะได้จานละสองแต้ม และ เมื่อให้เกมยากเกินไปจะมีเป้าหมายรองด้วยเป็นจานอาหารรอง ถ้าเราสามารถปรุงจานอาหารรองได้สำเร็จเนี่ย ก็จะได้หนึ่งแต้ม ด้วยเช่นกันนะครับ แปลว่าสรุปง่ายๆคือคุณสามารถทำแต้มจากสองจานนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับผม ก็แต่ละใบเนี่ยก็จะมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนั่นเอง และก็ลงระวังไว้ อาหารหลักของคุณอาจจะเป็นการทำให้แต้มของคนอื่นด้วยนี่ เพราะงั้นต้อง คอยสังเกตดีๆนะครับ เมื่อแจกการ์ดเป้าหมายเสร็จแล้ว ผู้เล่นทุกคนจะได้การ์ดคนละสองใบ นะครับผม ตรงนี้ผมจะ set up แบบเล่นสามคนนะครับ ก็มีการเอาการ์ดออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เข้า turn ผู้เล่นเริ่มจากผู้เล่นทาง ซ้ายมือนี้ก่อนเลยกัน อ่า ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อู้ น่าสนใจ เข้า turn ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบ และเล่นหนึ่งใบนะครับ โดยเงื่อนไขการเล่นนั้น คุณสามารถวาง ไว้รอบๆการ์ดที่มีอยู่ ขอแค่ติดการ์ดที่มีอยู่เราโอเคนะครับ หรือสองคุณสามารถนำการ์ดที่คุณมีมาวางทับ การ์ดใบอื่น ก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้หรือแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณไม่สามารถ วางทับแล้วทำให้การ์ดใบหนึ่งหายไปจากเกมได้ อย่างเช่น จะเห็นว่าใบนี้ใบข้างล่างนี้โดนทับไปแล้วสามช่องใช่ไหมครับ คุณไม่สามารถเอาการ์ดมาทับใบที่สี่ได้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันทำให้การ์ดใบหนึ่งหายไป ซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นกัน นะเราจะวางแบบนี้ก็ได้ โอเค คราวนี้การปรุงอาหารนะครับ เราจะวัดกันณตอนจบเกมแล้วเท่านั้น ถามว่าจบเกมแล้วคืออะไร จบเกมคือเมื่อ การ์ด ในกองจั่วหมดนั่นเองนะครับ เมื่อการ์ดในกองจั่วใบสุดท้ายโดนหยิบขึ้นมาเกมจะจบทันที นะครับ โดยการคิดแต้มเอาแต้มลบก่อนเลย ทุกๆหนึ่งกองไฟที่อยู่บนมือไม่ได้เอาลง ไปเล่นหรือเอาลงไปปรุงอาหารติดลบกองละสองแต้มนั่นเอง นะครับ ในคราวนี้วิธีการดูว่าอาหารของเราเนี่ย อันไหนปรุงสำเร็จมั่ง ถ้าในกรณีแบบนี้สมมุติ คุณสามารถเวลาคุณวางเนี่ยคุณสามารถวางแบบพลิกการ์ดแบบสามร้อยแปดสิบได้นะฮะแต่เราวางการ์ดในนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่ะ สมมติเป็นแบบนี้ ไออาหารจานนี้ครับผม ช่องเนี้ยเขาบอกว่าต้องใช้ไฟทั้งหมดสามกองด้วยกันถึงจะสามารถปรุงเขาได้สำเร็จ ซึ่งในตอนนี้ติดอยู่ทั้งหมด อ่าสาม หก เจ็ดกองแปลว่าอันนี้สำเร็จแน่นอนนะครับ ส่วนจานข้างล่างขอแค่สามกอง ซึ่งตอนนี้ติดอยู่สี่แปลว่าจานข้างล่างก็ปรุงสำเร็จเช่นกัน อ่า example ถ้าเป็นกรณีประมาณนี้ นะครับ สองอาหารนี้สำเร็จแน่นอนเพราะติดกับสามกอง กองนี้สำเร็จไหม ก็สำเร็จเช่นกันเพราะว่าหนึ่ง สอง และสาม สามอันนี้จานอ่าจานนี้ก็จะปรุงสำเร็จเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไฟไม่ถึง อ่า สมมุติมีการวางปิดนี้ปุ๊บ จะเห็นว่าอาหารจานนี้นี่โดนไฟอยู่แค่ช่องเดียวเท่านั้น ทำให้ปรุงไม่สำเร็จนะครับ อ่าอันนี้เป็นแค่ example นะ ที่จริงคุณวางแบบปิดการ์ดแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ อ่าคราวนี้ถ้าอาหารเป็นแบบมีสองอาหารในช่องเดียวกัน อ่าซึ่งรูปแบบนี้นะครับผมขอแค่ไฟติดสักกองหนึ่งเราโอเคแล้ว ซึ่งในกรณีแบบนี้ <coughs> ซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับถือว่าปรุงสำเร็จทั้ง สองอันเลยนั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมไม่ยากใช่ไหมเกมไม่ยาก เราก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยเมื่อกองหมดเราก็จะมานับแต้มกันนะครับโดยแต้มก็อย่างที่บอกถ้าอาหารหลักของคุณปรุงสำเร็จเอาไปจานละสองแต้ม อาหารรองปรุงสำเร็จเอาไปจานหนึ่งแต้มผู้เล่นที่มี แต้มเยอะสุดคือผู้ชนะของเกมเกมนี้ครับผม แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมกับ How to play คุโรปะเรนดัน ถ้าใครสนใจสามารถ ซื้อและจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ซึ่งตอนนี้สามารถไปทดลองเล่นก่อนได้ด้วยที่งาน Thailand Board Game Show สองพันยี่สิบห้า จัดที่ Union Mall วันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มเหนือคือห้างเปิดและห้างปิดนั่นเองสำหรับวันนี้ ผม F I R S T P L A Y E R ขอลาไปก่อน โชคดีครับ นี่